บรรยากาศตอนเช้าที่โรงแรมจ้า
สวัสดีจ้าทุกๆคน เจอกันอีกแล้วจ้าที่ EP3 ที่เกาะมายอร์กา ที่ประเทศสเปนนะจ๊ะ ตอนนี้ลวนก็นั่งกินข้าวที่ ร้านอาหารของโรงแรมนะจ๊ะ หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จพวกเราก็ได้ นั่งรถมาก็ประมาณ 30 นาทีนะจ๊ะ มาที่นี่นะจ๊ะ เพื่อจะรอ นั่งเรือไปล่องเรือที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนี้นะจ๊ะทุกคน เรือลำที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ลำที่พวกเราจะไปล่องเรือนะจ๊ะ เป็น ของบริษัทอื่นนะจ๊ะ เขากำลัง มาเทียบท่าเพื่อที่จะรับ นักท่องเที่ยวไปเที่ยวจ้า หลังจากที่เรือรับนักท่องเที่ยวเสร็จเขาก็เลยหมุนหัวเพื่อที่จะล่องเรือไปจ้า
อันนี้คิวเพื่อจะลงไป นั่งในเรือนะจ๊ะ
ตอนนี้ลวนก็คิวที่จะ ลงเรือนะจ๊ะทุกคน
ว้าวทุกคน เรือก็ได้ออกล่องจากไปทะเล ว้าวโอ้ยยยยยขึ้นขึ้นโอ้ ก็ตื่นเต้นดีนะจ๊ะ ว้าว ก็ ว้าวทุกคนจ๋าจ้ะ ก็ตื่นเต้นดีนะจ๊ะ ว้าวดูดูดู จ้า ตื่นเต้นมากเลยจ้ะ เขาก็ไม่ได้ขับไปกลางทะเลหรอกจ้ะเขาอยู่ขอบขอบทะเล
เรือก็ล่องไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศสัมผัสด้วยตัวเองนี่จะสวยมากเลยจ้า น้ำก็จะเป็นสีฟ้า เรือก็ล่องไปตามริมแม่น้ำทะเลนะจ๊ะทุกคน ที่ทุกคนมองเห็นอยู่นู่นก็จะเป็นเรือ อีกลำหนึ่งที่พานักท่องเที่ยวล่องเรือนะจ๊ะ เรือก็มาจอดรับ นักท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะจ๊ะ หลังจากที่จอดรับผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วก็ เรือก็ได้ล่องต่อไปเรื่อยๆจ้า Luan ก็ยืนที่หัวเรือตลอดนะจ๊ะทุกคน แต่เขาก็มีข้างในเรือให้คนนั่งข้างในก็มีนะจ๊ะ แต่ Luan ก็ชอบบรรยากาศ ข้างหน้าหัวเรือนะจ๊ะ เรือก็จะไปหยุดตรงนู้นนะจ๊ะทุกคนจ้าเพื่อที่จะให้ ผู้โดยสารหรือว่านักท่องเที่ยว ได้เข้าไปชมเมืองแถวๆนี้นะจ๊ะ เรือลำที่อยู่ซ้ายมือนะจ๊ะทุกคนเป็นเรือลำที่พวกเราได้เดินทางมาลงจุดนี้นะจ๊ะ นั่งที่ร้านอาหารใกล้ๆกับ เรือที่จอดอยู่นะจ๊ะ เราก็ได้สั่งอาหารมาอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนเป็นอาหารเที่ยงของ วันนี้จ้า แล้วก็นี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกร้านอาหารที่เรา นั่งนะจ๊ะ หลังจากที่ลวนกินข้าวเที่ยงเสร็จลวนก็ เลยมาถ่ายวิดีโอ ภาพสวยๆไว้จ้า เรือที่ท่าเทียบจะมาจอดนี่แหละจ้าทุกคนเป็นเรือที่พวกเราจะนั่งกลับไปคืนจ้า
Yes, we remember.
Take your bag.
Can you
Stay here, we can.
อืม
Look the timekeeper. 1 o'clock, 2 o'clock.
ตอนนี้เรือก็มารับอีกแล้วนะจ๊ะเมื่อกี้ก็ลงไปนู่นจ้ะ ลงไปที่ นะจ๊ะ2 ชั่วโมงเรือก็จอดให้ เราเดินชมเที่ยวจ้ะ ตอนนี้เรือก็ออกไปอีกเมืองหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ้า บรรยากาศ ตอนนี้นะจ๊ะทุกคน
เรือก็ได้ล่องไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ตอนขากลับไปนี้เรือจะล่อง ไม่ไวจ้ะไปช้าๆนะจ๊ะ ลวนก็ชอบบรรยากาศของการล่องเรือนะจ๊ะทุกคนจ้า เรือก็ล่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะ ชมวิวในท้องทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะจ๊ะ เรือก็ได้ล่องมาแถว ตรงนี้นะจ๊ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ลวนก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรจ้ะแต่ก็จะเป็น เหมือนที่ลอยน้ำเซาะหรืออะไรนี่แหละจ้ะแล้วก็ เป็นบรรยากาศที่สวยนะจ๊ะทุกคนจ้า นักท่องเที่ยวแต่ละคนรวมกับลวนด้วยก็เราก็อยากถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกนะจ๊ะ แต่ถ้าเราได้สัมผัสหรือได้ดู ด้วยตัวเองนี้ ยอมรับเลยจ้ะว่าสวยจริงๆจ้าทุกคน
Weiter rein können wir jetzt nicht fahren.
เรือก็จอดระยะหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ้า น้ำนี้ก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้าสวยมากๆเลยจ้ะทุกคน เรือก็ล่องต่อไปเรื่อยๆจ้า ลวนก็ลงมาข้างล่าง ของเรือนะจ๊ะทุกคนจ้า เพราะว่าเมื่อกี้ลวนอยู่ชั้นบนจ้า อันนี้ก็อยู่ตรงหางเรือนะจ๊ะ ตอนนี้ลวนก็ขึ้นมานั่งข้างบนเรืออีกแล้วจ้ะทุกคนจ้า วิวข้างบนนี้จะมองชัดแล้วก็มองเห็นไปทั่วเลยจ้ะ บรรยากาศก็ดีนะจ๊ะ แล้วก็มีแดดด้วยจ้า เรือก็จะไปจอดส่งแล้วก็รับคนที่นู่นนะจ๊ะทุกคนจ้า
ตอนนี้ เรือก็เริ่มออกจาก ที่จอดในที่สถานที่หนึ่งแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เรือกำลังหมุนที่จะกลับไปในทะเล ทางนู้นนะจ๊ะทุกคน เริ่มหมุนแล้วนะจ๊ะ เริ่มหมุนมานี่จ้ะนี่จ้ะทุกคนจ๋า จะไปทะเล จะไปทางทะเลกว้างอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่เรือเขาก็ไม่ได้เข้าไปในกลางทะเลจ้ะ อยู่ขอบขอบทะเลจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ตอนนี้เรือก็เดินออกไปแล้วจ้ะ ก็วิ่งไปแล้วนะจ๊ะ กว้างใหญ่
บรรยากาศสวยงามมากจ้ะทุกคนจ้า ทางฝั่งนู้นนะจ๊ะก็จะเป็นทางกว้างของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางนู้นนะจ๊ะ วันนี้ลวน รับแสงแดดเต็มที่เลยจ้ะทุกคน เรือก็ได้นำนักท่องเที่ยว ล่องไปเรื่อยๆตามฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะจ๊ะทุกคน ถ้าตรงไหนเจอที่ ตรงฝั่งเรือที่เป็นที่น้ำเซาะน้ำทะเลเซาะสวยๆ เขาก็จะหยุดเรือ หรือว่าขับช้าๆให้นักท่องเที่ยวได้ ถ่ายวิดีโอหรือว่าได้ ดูเป็นระยะ ระยะหนึ่งนะจ๊ะ อย่างเช่นในที่นี่นะจ๊ะทุกคนจ้า สวยงามมากจ้า อันนี้ลวนนั่งอยู่ข้างในเรือนะจ๊ะทุกคน ข้างในเรือนี้จะอยู่ชั้นล่างจ้า ลวนก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศลองนั่งอยู่ข้างล่างดูจ้า อันนี้ก็เป็นภาพที่อยู่บนเรือนะจ๊ะทุกคน ชั้นบนจ้า ลวนก็อยู่ไม่สุขจ้ะ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นี่แหละจ้ะ จน ตลอดนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าความสวยของข้างล่างกับข้างบน ข้างบนก็จะมองชัดกว่า ข้างล่างก็จะมองเหมือนอยู่ใกล้น้ำ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกว่านะจ๊ะทุกคนจ้า ลวนก็เลยขึ้นขึ้นลงลงนะจ๊ะ เรือก็จะจอดตรงนี้แหละจ้ะทุกคน ลวนก็จะลงที่นี่นะจ๊ะ หลังจากที่พวกเราลงจากเรือเสร็จแล้วก็ มาอาบน้ำทะเลนะจ๊ะ พอดีลวนก็ไม่ได้เตรียมชุด จะมาว่ายน้ำนะจ๊ะ แต่พอดีมาเห็นว่าน้ำทะเลที่ เรือจอดตรงนี้นะจ๊ะ ก็เป็นน้ำทะเลที่คลื่นสวยมาก แล้วก็เป็นทราย สวยมากจริงๆจ้ะทุกคนจ้า ลวนก็เลยอดเล่นน้ำไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้เตรียมชุดมาว่ายมาสำหรับว่ายน้ำนะจ๊ะ ลวนเองก็อยากลงไปลึกๆจ้ะ แต่พอดีเห็นคลื่นทะเลมันพัดแล้วก็ กวาดลง ลวนก็กลัวว่าลวนจะไปลงที่ลึกๆจ้ะ ลวนก็เลยไม่กล้านะจ๊ะ เพราะว่า ลวนเป็นคนที่กับน้ำจะกลัวน้ำมากเลยจ้า แต่ใจหนึ่งเราก็อยากเล่นนะจ๊ะเนาะ ก็เลยอยู่ตรง ไม่อยู่ที่ลึกนะจ๊ะ อันนี้ก็ที่โรงแรมที่พักนะจ้าทุกคนจ้า ก็มากินข้าวเย็นพอดีเลยจ้า ก็มีกับข้าวหลายอย่างเลยจ้าทุกคน ก็ขอบพระคุณมากๆนะจ้าที่มารับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย